อืม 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 เสร็จหมดแล้วครับให้เขานอนบนตักซะหน่อย โอ้
คือรู้เร็วรู้ก่อนว่าเส้นไหนคนไปเยอะ ก็จะได้มีการจัดรถเสริมค่ะ ขบวนรถเสริมมารองรับพี่น้องประชาชนได้ โดยเร็วๆนี้ก็จะมีนโย
อ้าวแสนแสบ โอ้วันนี้ขยันเหรอ เมื่อคืนเป็นรปภเดี๋ยววันนี้ไปขับแก๊ปอะครับ โอ้แสนแสบขยัน ลูกเราป่วยนุชเราต้องหาเงินมาช่วยรักษาลูกโอ้ เดี๋ยวนุชอุ้มไปหาพี่อ้วนวันนี้นะโอเคปะ ไปกินกินกินไหม มาเร็วๆไปกินตรงนู้นมาเมียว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  เป็นไงพี่อ้วนเป็นไงบ้างจ๊ะตอนเที่ยง ถามพี่อ้วนเขาไม่ได้ถามมะขามเลย เมื่อกี้มะขามไปนอนอยู่ข้างหลังกรงครับ อ๋อ มะขามมะขาวผ่องนี่ตัวร้องเลยเดียวนะ พ่อจัดการตัวเองแล้วก็จัดการพี่อ้วนก่อนนะ โอ้ยขาวผ่อง หืม พ่อยังจะตั้งชื่อให้พี่หนูรู้จะตั้งชื่ออะไรนะ ชื่อเป็นนักมวยเหมือนกันก็ดีนะ อาหารเม็ดมาส่งแล้วนะครับ ปลาแสนแสบเขาเดินตามมา เดินตามนุชไปเยี่ยมพี่อ้วนนะวันนี้นุชอุ้มไปไม่ไหว ไปไปหาลูกสาวไปเร็วๆเดี๋ยวนุชแบกอันนี้ขึ้นมาอีกเดี๋ยวครับ โอ้นุชสั่งเราไว้ไงให้มารอบอกว่าจะพาเราขึ้นไปเยี่ยมพี่อ้วนลูกเราโอเค งั้นเดี๋ยวแสบเดินตามไปแล้วเดี๋ยวนุชลงมาอุ้มขึ้นไป อุ้ม ลงมาอุ้มแสนแสบขึ้นไปขึ้นมานะครับ พี่อ้วนพ่อมาเยี่ยมแล้ว พอนุชอุ้มพ่อแสบขึ้นมาเออ ไปขู่ลูกทำไมล่ะแสนแสบ เขาไม่ชอบนะครับตอนนี้มีแมวเยอะไปหมดเลย พี่อ้วนดีใจไหมลูก นาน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 ใจเย็น โอ้มะขามปกป้องขาวผ่องเหรอมะขามเขาขู่แสนแสบนะครับเมื่อกี้ แสนแสบบอกอะไรวะ ไอตัวเล็กนี่ทำไมมันสู้เราได้มันไม่กลัวเราเลย นี่นี่ โอ้ เอาเรื่องลุงแสนแสบน่าดูเลย หางฟูเลยนะครับมะขาม คงคิดว่าแสนแสบจะมาทำอะไรไอ้ขาวผ่องหรือมั้ง นี่เป็นไงโห จ้องกันอยู่จ้องกันอยู่ ลุงแสบบอกอะไรวะไอ้ตัวเล็กไหนดูสิ นี่ พอละพอละ เดี๋ยวเอามะขามไปแอบไว้ดีกว่า อืม สมแล้วที่เป็นแมวจร โอ้ พอพอบออันตรายอันตราย สามีเห็นไปทักลูกเลยไปทักแป๊บเดียวเอง ขู่อีกต่างหาก โกกลัว แสนแสบเขาเป็นอย่างเงี้ย นานๆขึ้นมาที โอเคโอเคเดี๋ยวเอาเขาออกไปข้างนอกดีกว่าให้ไปกินข้าวข้างนอก พอแล้วลูก น้องมันกลัวแล้ว หลานมันกลัวแล้วนะ โอ้ พี่อ้วนเก่งมากค่ะ วันนี้แสนแสบมาเยี่ยมลูกนะครับพี่ว่ามีกำลังใจเลยดูดิให้กินอาหารเปียกดูนะครับ กินได้เยอะอยู่ แต่ก็ป้อนอาหารทางสายยางไปก่อนแล้วนะ เพราะว่ามัน ต้องได้คุณค่าถึงกับจำนวนแคลอรี่ที่มันพอด้วยครับ เขากินเนี่ยจะได้ไม่เยอะมาก ใจเย็นๆ โอ้ดูทำมะขามสู้เหรอสู้เหรอ ผมไม่กลัวพี่หรอกขนาดลูกแสบผมยังไม่กลัวเลยครับ โกะหนีแล้วโอ้มะขามชนะโกะเก่งมากครับ